พบกับ wangkham family ครับเย็นนี้จะไปใส่กับดักกบครับพอดีไปตลาดเมื่อกี้ได้ปลาหมอมานะครับได้ปลาเข็งมาหลายตัวอยู่ครับ เจ้าขายถุงละเก้าบาท เดี๋ยวสิไปลองใส่เบิ่งครับว่ามันสิได้การบ่ครับ อุปกรณ์ผมก็มีอยู่สามอันผมเอาอันที่ดักปลาเนี่ยครับมันเข้าดีครับอันตัวดำๆบ่ค่อยเข้าครับ เนื่องจากกบบ่ค่อยหลายคือทางอื่นนะครับแต่ตัวฟ้าๆเขียวๆนี่เข้าดีอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิเอาไปใส่นะครับเนาะ ไปลุยเลยครับมันสิมืดก่อนครับผมใส่ในไหนาหน้านี่แหละครับผม ใกล้แล้วครับในไหนาในสาเนี่ยนี่ครับ โอเคครับไปลุยกันเลยครับไปลุยกันเลยไอ้น้องครับทำเลแรกครับ เออไหนามึงผมเลี้ยงปลาเนี่ยครับ ผมเห็นกบมันโดดตึ้งตั้งตึ้งตั้งอยู่ เดี๋ยวผมใส่เอามุมใดเอามุมนั้นหรือมุมนี้ เดี๋ยวผมจะลุยครับผม มาแล้วครับเหยื่อมันมาแล้วเป็ดปลา ปลาเข็งปลาเข็งรอมาแล้ว อ่ะยิ้มมาใส่เลย เอาตัวนี้ ใส่ปลาเข็งมาแล้ว เฮ้ย โดนละ อืม ไปอีก เป็นไงนะฮะ เอาจากสี่ห้าโตเนาะ อีก ตัวหกโตแล้วโอเค เอาขอท่านละหมาดทางไต่ดิ โอเคครับหาโตครับผมไอ้น้อง เดี๋ยวจะใส่ตัวนั้นแหละครับ
เออ อันแต่ว่าหล่อไม่หล่อล่ะ บ่ใช่น้อง
น้องก็ว่าหนูไม่รอเหมือนเขา เป็นรอตลอด จะลงไลฟ์ ไลฟ์เลย
จับหรอวะ
ครับ ไปใส่เลยครับผม
ยังเอาปลาบ่น่ะ ใส่กบ
ใส่กบ นั่นแหละครับหนึ่งจุดครับผม ซูมมาไกลๆนะ มุมนี้นะ เอาปะ ตัวใหญ่ที่ใส่ครับ ไป ขอเหยื่อก่อนครับผม เหยื่อของผมก็คือปลาหมอนะครับ อุ้ย พี่ดองลูกพี่ตายแล้วตัวนี้ แฟนกันเลย เดียวกันนะครับสองที่เลย อ๋อ เอากล้อง ปิดแล้ววะ นี่ครับ ผมใส่อยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งครับ มุมแจหน้าเลยครับผม คาดว่ากบจะอยู่นี่นะครับ คาดว่ามันอยู่แน่นอนครับผม เดี๋ยวไปลุยอันที่สามครับ นี่ครับ ใส่ในแปลงหน้าผมนี้แล้วครับ ไปลุยอันที่สามครับ ครับ อันที่สามนี่สีใส่หิมสะนะครับ เพราะว่าผมมักการอยู่ในฝนตก กบอยู่ในหิมสะนี่หลายครับ จับมันบ่ได้ครับ ผมสิลองใส่ไป มีทางลงบ่บุครับ คือเห็นปองเขาจะเอาลงไปอยู่ ลงบนครับ กิ่งลงน้ำซะแล้วเนาะ พูนครับ โอ้ ลงได้อยู่ครับ ลงได้อยู่ เดี๋ยวเอาเหยื่อใส่ให้นะ ครับให้คุณออดใส่เหยื่อก่อน เดี๋ยวต้องเห็ดให้มันเป็นแปลนจังหน่อย เออเอาเบิดเลยหาโตบะ โอเคครับร่วมด้วยช่วยกันครับ มา เสร็จแล้วครับมืดแล้วครับผมจะใส่อยู่พุ่นแล้วครับ เดี๋ยวทำความสะอาดจังหน่อยก่อน ปึ๊บ นี่นะครับผม กบมันลงมาในสระตลอด โดยมาตัด โอ้ต้องทำความสะอาดก่อน กวาดลานก่อนครับผม โอ้คือสั้นแต่น้อมสิเข่าให้บ่กบ ปรุงพื้นที่ก่อนครับ โอเคครับผม จะใส่มองนี่ครับหิมน้ำนี่แหละ ปลามันดีๆดีๆจังหน่อย อันโอเคครับ เดี๋ยวเอาไม้ค้ำไว้ก่อนยัน ตกลงไปซะ โอเคบาดนี้ เรียบร้อยครับไอ้น้องครับ พอดีมืดครับใส่กับดักกบผม โอเคครับเดี๋ยวสิเอาคุมใหม่จักหน่อย หักงาใหม่คุมใหม่จักหน่อยบนคุมก็ได้มั้ง นี่เลยหาหาใหม่เก่าๆมันสีหกโพด เอานี่นะครับมันเป็นทาทากบลงมาหกแล้วก็บุถือได้กบ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมมืออื่นครับ ครับตื่นเช้ามาเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับ ทุ่งนาแล้วก็จะไปเก็บกับดักกบที่ใส่ไว้เมื่อคืนนี้นะครับ มันสิถึงไงบอนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งทุ่งนาผมย่ามเช้าครับโอ้บรรยากาศคักขนาดครับเขาซุกเบิดไห้เลยครับอันนี้ ไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้มาถึงนะครับ ตรงที่ผมใส่กับดักแล้วครับ คือเงียบสงอุ้ยถือนะครับนะคือเห็นกบกระโดดบ่เดี๋ยวไปเบิ่งครับไปเบิ่งครับไอ้น้องปลาคือสิบ่กระโดดแห้งปานนี้ครับแต่ว่าเขาให้ผมอยู่ประจักครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีกบมีกบนั่นน่ะโดดโดดอยู่นะเดี๋ยวตัวหนึ่งครับเดี๋ยวตัวหนึ่งอ่าคือตัวหน่อยครับหน่อยก็สร้างมันครับผมปนครับปนนี่หนึ่งตัวเอาตัวนี้ละได้การครับกันเอาดำๆนะบ่อยากถือครับไอ้น้องอึ๊บอ่าได้ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งหรือสองตัวอุ้ยสองตัวไอ้น้องว้าวนี่ครับได้สองครับได้สองตัวอ่ามันก็บ่แม่นปนแล้วมันมันก็จะได้ออมพุ่นแหล้วได้สองตัวครับพี่น้องเข้าสองตัวเลยปลาเค็งเรือตัวหนึ่งอ่ะได้การเดี๋ยวไปยามอีกครับผมสุดยอดเลย <laughs> ว่างไว้ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวตอนกลับค่อยมากู้เอานะครับผมผมบอกแล้วคันได้ปลาเข็งมันเข้าครับกบสองตัวเออเดี๋ยวไปยามอีกอันหนึ่งครับอีกอันหนึ่งอยู่มุมทางนี้ครับผมเขาให้ตัวนอกต้นต้นเขาก็เริ่มล่มแล้วครับบ่ทันละเกี่ยวมีเขาสุกแล้วอ๋อตัวนี้คือมิดใช่ไหมคือมิดแทนอบัดมุมนี้บ่มีกบบ่เห็นโดดเห็นหยังปลาตายครับผมถือว่าบ่ถือครับบ่ถือลงเลือกโพดสงสัยใส่เลือกโพดครับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวไปเอาอันที่สามก่อนครับอีกครับอีกอันหนึ่งครับคือมิดใส่หมอยอยู่ไอ้น้องบ่ถือครับผมใส่เลือกโพดบ่นะครับบ่เป็นหยังบ่ถือก็บ่เป็นหยังโอ้ปลากินใบไม้ไปนะหลายขนาดเนาะเดี๋ยวสิลงไปเอาครับคล้ายๆอย่างน้อยต้นหญ้าแค่เดี๋ยวเอามาไว้ใส่หม้องใหม่มื้อแลงปลานอนตายอยู่บ่ถือตัวนี้บ่เห็นโดดเห็นดองเลย <laughs> อ่า บ่ถือครับ มีแต่ปลาเค็งตาย <laughs> ตายเบิดเลยปลาเค็ง บ่ถือถือบ่ถือ นี่ครับบรรยากาศสระปลาหน้าบ้านผมครับผม ตรงนี้ก็จะมีน้ำไหลท่อตลอดนะครับ ปลาหลายครับแต่ว่าบ่ถือใส่บ่ถือใส่บ่ถือ บ่ถือกบครับครับผม นะครับกบได้มาอยู่สองตัวแต่ว่ามันเอาออกยากครับมันต้องได้แก้เชือกให้ตลอด ผมก็เลยสิประดิษฐ์เฮ็ดให้มันเป็นหม่องเปิดอยู่หม่องนี้ครับ โดยเอาเหล็กจากไม้แขวนผ้านะครับมาประดิษฐ์ใส่ครับผม นี่ครับเอาคีมตัดนี่นะครับ เสร็จแล้วผมก็สิเอากรรไกรครับ กรรไกรตัดตรงนี้มันเป็นช่องเป็นช่อง เป็นช่องเสร็จแล้วก็ สิเอาแยงครับเอาแยงเข้าเนี่ยมาเฮ็ด เพราะว่าตัวนี้ถ้ามันดึงได้ก็สิเอานี้คือเก่าแต่มันดึงบ่ได้ก็สิเอาแยง นะครับเอาแยงมา ใส่นี่ก็ ถักเลยนี่ครับ ด้วยเชือกเนี่ยเชือกไนลอนน้อยเนี่ย ให้เป็นประตูปิดเปิดมันยังบ่ได้แก้นี่ดูแต่มันได้แก้ตลอด มาสิเฮ็ดเบิ่งครับผมก็ได้สองตัวครับ นี่ครับตัวหนึ่ง สองตัว เอาสองตัวเลยเลยครับพี่น้อง บ้านผมมันก็กบหายากเนี่ยก็ได้สองตัวก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเฮ็ดต่อครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับผมทำที่เปิดปิดนะครับนี่นะครับผมเย็บผมใช้ข่ายน้ำเงินนะครับมาตัด มือล้วงลงไปได้มันจะได้หยิบง่ายๆนะครับผม แล้วผมก็ทำเป็นเดือยตรงนี้นะครับ ก็จะให้มาเกี่ยวกับตรงนี้ ครับเวลาเราใส่เหยื่อใส่อะไรเราก็จะปิดได้นะครับ เดือยตรงนี้มันก็จะมาล็อกตรงนี้ก็อยู่แล้วครับแค่นี้มันก็ออกไม่ได้แล้วกบ
แต่ถ้าเป็นกบตัวเล็กๆ
แล้วเรา แล้วก็มันอยู่ด้านบนอยู่แล้วครับแล้วดัดดัดดัดลงสักหน่อยก็ได้ ตัวนี้เชือกที่เราถักเหลือก็ทำเป็นที่จับอยู่ได้
แต่ถ้ามาขาดแล้วก็
มันไม่ขาดแล้ว โอเคนะครับสำหรับผลงานเราก็ นี่ครับ
อ้า ไม่กบ
ได้กบสองตัวครับผม นี่สองตัวเมื่อคืนนี้เจ้าเลย มีอาหารการกิน
ลองเอามันไปใส่สิพ่อ
นะ
พ่อก็จะรู้ว่ามันสามารถออก
มันไม่ออกหรอกไม่ออกโอเคนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่างก็จบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับไปพร้อมกับกบสองตัวครับผม ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับ wangkham family นะครับ ก็จะเสนอคลิป ทุกวันนะครับวันละคลิปสองคลิปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมรับฟังยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับขอบคุณครับ